สวัสดีครับอัค อัครัฐนิมิตรชัยนะครับผม ก็หลายๆคนอาจจะทราบกันแล้วว่าจริงๆแล้ว activity ที่ชอบของผมเนี่ยไลฟ์สไตล์ก็คือการเข้าป่าเดินป่านะครับ และเวลาไปเดินป่าเข้าป่าที่ไทยเนี่ยบางทีอาหารที่ทำกินข้างบนมันก็จะเป็นเมนูง่ายๆ อย่างล่าสุดที่ไปและชอบมากก็คือจะเป็นต้มหัวปลีใส่หยวกกล้วย และวัตถุดิบ ที่เขาเอามาใส่เนี่ยชาวบ้านเขาก็จะหาได้ง่ายแถวนั้นก็คือไก่กับหมูนะครับ แต่ว่าวันนี้ไหนๆมารายการ The Big Kitchen ทั้งทีนะครับ ก็เลยอยากจะรบกวนเชฟเอียนกับพี่แซ็คนะครับ ช่วยสร้างสรรค์เมนูที่ผมชอบเวลาเดินป่าเนี่ยก็คือต้มหัวปลีกับหยวกกล้วย แต่ว่าทีนี้เนี่ย ช่วยเอาแซลมอนเมนูโปรดของผมเนี่ยใส่ลงไปหน่อย ผมอยากรู้ว่า ต้มวันนี้เวลาใส่แซลมอนเข้าไปแล้วรสชาติมันจะออกมาเป็นยังไง เพราะครั้งที่แล้วที่ไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยยังไม่ได้สัมผัสรสชาติของปลาแซลมอนเต็มๆ ยังไงครั้งนี้ก็รบกวนพี่ๆทั้งสองทำเมนูนี้ขึ้นมาด้วยนะครับเผื่อว่า work ครั้งหน้าเวลาไปเดินป่าจะได้ทำเมนูนี้ไปกินบ้าง รบกวนด้วยครับผม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Workpoint ช่อง 23 ร่วมกับ บริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
The Big
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝัน
พิชิตฝัน
สวัสดีครับพี่แซ็ค
สวัสดีครับเชฟเอียน
โอ้ผมชาร์จแบตมาเต็มที่ พร้อมมากครับ
โอ้โหสายๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมต้องตื่นมานะครับเพราะเชฟเอียนจะรังสรรค์เมนูที่คุณผู้ชมไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอน
แน่นอน
ที่สำคัญพิชิตฝันแขกรับเชิญของเราด้วย
ครับผม
และจะพิชิตฝันคุณผู้ชมหรือเปล่าต้องติดตามนะครับ เราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนความอร่อยโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับ
วันนี้พี่แซ็คพาใครมาครับ
นี่คิวผมใช่ไหมคิวผมต้องขัดใจเชฟตลอด <laughs> วันนี้ผมพาเขาเป็นหนุ่มหล่อดาวร้ายสุดฮอตเวลานี้เลยครับเชฟ
ผมว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับเป็นแฟนคลับเขานะครับผมคิดว่าคงน่าจะนึกออกบ้างแล้วว่าเป็นใคร
งั้นผมให้ข้อมูลอีกหน่อยเขาเป็นสายประจนภัย
โอ้โห
ไปดูนะครับ
เมื่อกี้ผมเห็นปลาแซลมอนไซส์6กิโล เชฟให้ผมทานแค่นี้ครับ
โอ้โหให้กินทั้งครึ่งตัวเลย
ของเชฟดูโอเคดีนะครับทางนี้คือเปียกกันหมดแล้วครับ
ครับ
มะนาวกระเด็น
อาฮะ
อ่า
อัครัฐโอ้โห
อ่าตัวร้ายเลยนะเนี่ย
ใช่
หล่อด้วยนะ
หล่อมาก
เชฟจะโดนเข้ามาทำร้ายที่นี่เปล่าเนี่ย
กลัวแล้วครั
<laughs> ต้องพิชิตฝันเขาให้ได้นะครับเชฟ
บ ต้องอย่างนี้ต้องแบบว่าต้องพิชิตให้ได้แล้วครับอืม
เขาชอบแบบลุยป่าด้วยครับเอาละครับก็ได้เวลาที่คุณผู้ชมจะได้ไปพบกับแขกรับเชิญประจำรายการแล้วนะครับไปชมกันว่าน้องอักจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรให้เชฟเอียนได้รังสรรค์ครับ
ครับ ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับอัค อัครัฐนิมิตรชัยนะครับผม ก็หลายๆคนอาจจะทราบกันแล้วว่าจริงๆแล้ว activity ที่ชอบของผมเนี่ยไลฟ์สไตล์ก็คือการเข้าป่าเดินป่านะครับและเวลาไปเดินป่าเข้าป่าที่ไทยเนี่ยบางทีอาหารที่ทำกินข้างบนมันก็จะเป็นเมนูง่ายๆอย่างล่าสุดที่ไปและชอบมากก็คือจะเป็นต้มหัวปลีใส่หยวกกล้วย แล้ววัตถุดิบ ที่เข้ามาใส่เนี่ยชาวบ้านเขาก็จะหาได้ง่ายแถวนั้นก็คือไก่กับหมูนะครับ แต่ว่าวันนี้ไหนๆมารายการ The Big Kitchen ทั้งทีนะครับก็เลยอยากจะรบกวนเชฟเอียนกับพี่แซ็คนะครับช่วยสร้างสรรค์เมนูที่ผมชอบเวลาเดินป่าเนี่ยก็คือต้มหัวปลีกับหยวกกล้วยแต่ว่าทีนี้เนี่ย ช่วยเอาแซลมอนเมนูโปรดของผมเนี่ยใส่ลงไปหน่อยผมอยากรู้ว่า ต้มวันนี้เวลาใส่แซลมอนเข้าไปแล้วรสชาติมันจะออกมาเป็นยังไงเพราะครั้งที่แล้วที่ไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยยังไม่ได้สัมผัสรสชาติของปลาแซลมอนเต็มๆยังไงครั้งนี้ก็รบกวนพี่ๆทั้งสองทำเมนูนี้ขึ้นมาด้วยนะครับเผื่อว่า work ครั้งหน้าเวลาไปเดินป่าจะได้ทำเมนูนี้ไปกินบ้างรบกวนด้วยครับผม
โอ
อือหือ้
เป็นไงเขาเป็นดาวร้ายแต่อ้อนวอนเชฟซะแบบว่าน่าเห็นใจเลยนะ
อืมได้
สายผจญภัยเนี่ย
ดีเลยครับ
ไปพบกับเขาเลยนะครับพบกับคุณอักเลยครับเชิญเลยครับอ๋อ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
อืม
ครับ
เรื่องราวของคุณ
ครับ
ชอบแซลมอน
ชอบแซลมอนครับ
และยังจะผจญภัยในป่าอีกยังไงยังไง
ใช่ครับ เวลาไปเดินป่าจะเป็นเมนูง่ายๆครับเชฟอย่างเช่นแบบกุนเชียงยำปลากระป๋องหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ เออเออครับ
อ๋อหมายความว่าที่สร้างเมนูพิชิตฝันเนี่ยต่อไปคุณจะแบกแซลมอนเข้าป่าเนี่ยนะ
อันนี้ ผมอาจจะไม่ได้แบกเองครับอาจจะให้คนอื่นแบก
อ่า <laughs> แต่อยากจะไปกินแบบที่เราชอบ
ใช่คือรู้สึก
อ่า
อืม
ว่าพอเวลาเราอยู่ในป่าแล้วทำเมนูที่เราชอบแล้วได้กินมันนะผมว่ามันแบบ
อ่า
มันจะอร่อยกว่ากิน
ใช่ใช่เออเนาะโอ้โหไอเดียเขา
ง่ายๆข้างล่างครับเชฟ ใช่ก็เลย รู้สึกว่าเอ้ยถ้าได้ลองกินเมนูนี้ในป่าน่าจะ work ครั้บ
โอ เดี๋ยวถ้าเชฟเอียนพิชิตฝันคุณได้เนี่ยต่อไปคนเข้าป่านี่แซลมอนหมดตลาดเลยนะ
<laughs> หมายถึงพกแซลมอนขึ้นไปด้วยเหรอครับพี่
อ่า อ่าเพราะเอาตามคุณไง
<laughs> ลองดูดีกว่าครับ
อ่าเชฟเอียนเป็นไงครับฟังเรื่องของเขา
โอ้โหผมก็ว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับผมพกของไป
อ่า
ที่จะอยู่ได้นานหนึ่งอาจจะต้องแบบทำง่าย
ใช่ ใช่
อ่า
อืม
ผมคิดเมนูนี้ไปละผมว่าเมนูเนี้ยทำง่ายแน่นอน
เหรอครับง่ายเลยเหรอครับอ่า
อืมเพราะจริงๆแล้ว
ไม่รู้ง่ายจริงไหม อาจจะง่ายสำหรับเชฟแต่ว่าเอ๊ะเราทำได้หรือเปล่านะ
ง่ายสำหรับผมง่ายสำหรับผม
แขกเริ่มไม่มั่นใจครับ
ใช่ครับ
ครับ
นะครับผมก็เลยคิดว่าผมจะทำเป็นเมนูแซลมอนกะทิหอมครับ
แซลมอนกะทิหอม
แซลมอนกะทิหอม
อ๋อเดี๋ยวสิ่งที่คุณต้องการนี่แกงมันต้องเป็นอะไรนะที่บอกว่าแบบป่าบ้าน
อ๋อแกง อันนั้นคือเหมือนเป็นเมนูที่เวลาไปเดินป่าแล้วเราชอบไปกินมีครั้งหนึ่งเหมือนพี่ๆเขาทำให้ทานนะครับเป็นเหมือนแกงกะทิแล้วใส่พวกแบบหัวปลีกับหยวกกล้วย
ๆอ่า อ่า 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 อ่าหัว
แต่ตอนนั้นเขาไม่ได้ใช้แซลมอนเป็นวัตถุดิบเขาใช้เหมือนไก่กับหมูอะไรเงี้ยครับเชฟ
อ่า อ่า
บอกเลยว่าวันนี้เอาใจอักเต็มที่ครับที่บอกมาเมื่อกี้นี่นะครับมีทั้งหยวกกล้วยมีทั้ง
ครับ อ่า อ้าว
หัวปลีครับผม
หัวปีนะครับ
อ่า
มีครบหมด
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผมเนี่ยจะใส่ปลาแซลมอนเข้าไปแต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามกัน
โอ้น่าสนใจอย่างยิ่งครับ
โอ้โห แซลมอนที่กินแบบสดก็ว่าอร่อยอยู่แล้ว แต่วันนี้แซลมอนจะถูกนำไปทำตามโจทย์พิชิตฝันของหนุ่มหล่อนักผจญภัยในป่าอัครัฐที่จะมีทั้งกะทิหัวปรีและหยวกกล้วยอยู่ในจานเดียวกัน แค่คิดตามก็น่าลุ้นจริงๆว่าหน้าตาจะออกมาอลังการขนาดไหน ที่สำคัญใครที่ไม่รู้ว่าหัวปรีและหยวกกล้วยคือส่วนไหนของต้นกล้วย ช่วงหน้ามาฟังเฉลยจากเชฟเอียนกันครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง Seafood from Norway แหล่งที่มามีความสำคัญ น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
และตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วที่จะไปติดตามขั้นตอนการทำเมนูแซลมอนกะทิหอม เมนูพิชิตฝันของอัครัฐที่อยากยกระดับเมนูต้มกะทิหัวปรีหยวกกล้วย ที่ครั้งหนึ่งเคยกินในป่าจากฝีมือพี่ๆชาวบ้านแถวนั้น ก็ต้องมาลุ้นกันแล้วว่าเมื่อจะเปลี่ยนวัตถุดิบจากเนื้อสัตว์ทั่วไปมาเป็นแซลมอนจะชูรสชาติต้มกะทิหัวปรีหยวกกล้วย ให้อร่อยเด้งได้ขนาดไหนและนี่ก็คือวัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมด ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามสูตรและขั้นตอนต่างๆไปพร้อมๆกันได้เลย ส่วนตอนนี้เราไปดูกันก่อนเลยครับว่าหัวปรีและหยวกกล้วยคือส่วนไหนของกล้วยกันแน่
เรากลับเข้ามานะครับหลังจากที่เชฟเอียนได้ใช้เวลาในการเตรียมวัตถุดิบและวัตถุดิบก็อยู่ตรงหน้า
ครับ
ผมว่าหลายอย่างเนี่ยเด็กๆปัจจุบันไม่น่าจะ
อือฮึ
คุ้นเคยนะครับเชฟ
ครับ
โอ้โหอย่างอันนี้อะไรครับลูกกระสุนอะไรครับเชฟ
นะฮะอ๋อ
<laughs> ไม่ใช่อันนี้ลูกรักบี้ครับพี่
ฮะ
ไม่
เอาบีเอ้ย
โอ้ โอ้ได้เลยเนี่ย
เอาจริงเหรอ
มันคืออะไรเชฟ
อันนี้เป็นหัวปลีครับ
หัวปลี
อ่า
ก็คือเนี่ย
อ๋อ หัวปลีคือส่วนไหนของกล้วย
ก็จริงๆเหมือนเป็นเหมือนกับดอกเวลาจะมีกล้วยเครือขึ้นใหม่ขึ้นมาใช่ไหมครับ
อ่า อ่า ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกล้วย
ใช่ครับผมแล้วก็
งั้นเด็กๆจะได้ทราบว่ากล้วยมาจากแบบนี้
ใช่ครับพี่
ใช่ครับผม
ส่วนหยวกกล้วยมันอยู่ตรงไหนในกล้วยครับ
ครับผม ครับผม ก็คือด้านใน นะครับ
ครับต้น
ลำต้นเขาแล้วเขาก็อยู่ด้านในเลยเป็น
แกนกลางเลย
แกนกลาง
ครับเป็นเหมือนกับหัวใจของเขาเลยอยู่แกนกลางตรงนี้จะนุ่มมากครับ
ส่วนเมนูวันนี้เชฟทำ
ครับ ผมจะทำเป็นแซลมอนกะทิห่อ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
งั้นเชิญเชฟเลยครับ
โอเค
ไปไหนเชฟ
นี่มาจับแซลมอนครับ
จับแซลมอน
อ๋อเชฟ เป็นอุ้ยโห ตัวใหญ่มาก
<laughs> มาตัวใหญ่เลยครับ
โอ้โหนี่กี่โลครับเชฟ
อยู่ประมาณ6กิโลครับ
ไซส์นี้6กิโลกรัม
ขอผมลองได้ไหมฮะ
ได้เลยครับลองยก
ส่งตรงมาจากประเทศนอร์เวย์เพื่ออักโดยเฉพาะเลยนะ
ว้าว
ซึ่งนอร์เวย์เนี่ยเขาเป็นประเทศเมืองหนาวจัดมีน้ำทะเลที่เย็นและใสสะอาดสภาพแวดล้อมดีเยี่ยมเลยครับเขาจึงเหมาะกับการเลี้ยงแซลมอนมากๆแล้วฉะนั้นครับอักครับคุณจะได้สัมผัสกับรสชาติที่ดีของแซลมอนได้สดใหม่อยู่ตลอดเวลาถือเป็นสุดยอดของวัตถุดิบของคนไทยติดอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับนำมาทำอาหารเนี่ยก็จะได้หลากหลายมากเลยครับส่วนถ้าคุณผู้ชมครับอยากจะกินแซลมอนรสชาติอร่อยแบบอักและก็สดใหม่แบบนี้ก็สังเกตตราสัญลักษณ์ Seafood from Norway เลยนะครับรับรองครับได้แซลมอนมาตรฐานและคุณภาพเยี่ยมแท้ๆเลยครับจากนอร์เวย์แน่นอนครับ
ครับผมโอ้โห
งั้นก็เชฟจะทำยังไงครับกับแซลมอนตัวนี้ครับ
ผมก็จะแล่นะครับนำไปทำแซลมอนกะทิห่อของเรา
เฝ้ารออยากเห็นหน้าตาตอนมันเสร็จแล้วมากเลยครับเชฟ
แล้วเวลาคุณเข้าป่าคุณจะแบกเข้าไปเลยไหม
ก็ถ้าเอาตัวนี้ไปของเขิงผมก็ไม่ต้องเอาไปแล้วครับ
แบกใส่หลังไป
คงน่าจะ
6 โล
แบกกับตัวนี้เดินขึ้นไป6 โลนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ
เอาเรื่องเลยนะ
หนักเลยอ่ะ
อันดับแรกนะครับผมก็จะตัดครีบเขาออกก่อนเพื่อต้องการที่จะเวลาเราแล่เขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะง่ายจะได้ไม่ติดมีดของเรา
ครับ
เวลา
มันดู
ขูดไปมันจะมีเสียงกัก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 ก็ขูดบนก้าง
ใช่ครับผม
เห็นไหมเชฟผมเก่งนะจำได้หมดเลยสอบผ่านไหมครับ
เก่ง ผ่านเลยครับ
อยู่กันมา 3-4 ปี
มาครับพี่แท็กมา
จำได้แค่นั้น
อ่ะ
เชฟ
มาต่อเลย
ให้พี่แซคหรอ
คนดูก็จะดูเชฟไม่ได้ดูผม
เออ
นะครับนี่ก็จะเป็นเสียง
เสียง
อ๋อไม่ใช่เสียงกระดูกเชฟใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
กระดูกปลาครับผม
คิดว่าเชฟก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้ว อีกทีก็จะออกมาเป็นชิ้นดีๆอย่างนี้เลย
ครับผม เราก็จะมา นำก้างที่ส่วนท้องเขาออกก่อน เราก็มาดูส่วนที่ต่อไปนะครับเราจะมาดึงก้างเขาออกนะครับก้างเขาก็จะ
อุ้ย
ฝังอยู่ในแนวนี้เดี๋ยวลองให้อักเอานิ้วนะครับชี้
อันนิ้วขุด
นี่เหรอครับ
ตรงนี้ครับผม
อ๋อนี่ไง
เห็นไหมครับจะเป็นลายตรงนี้หมดเลยใช่ไหม
ไม่ต้องกังวลนะอุปกรณ์เนี่ยได้มาตรฐาน
ครับ
เมื่อเช้าเชฟได้ลองใช้หลังอาบน้ำมาแล้ว
อัน <laughs> อ๋อเราใช้ผสมกันได้เลยครับ
ไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวผมจะให้
อ่ะลอง
อักลองนะครับ
เห็นไหมได้ง่ายละง่ายละ
อ๋อดึง ง่ายดึงง่ายอยู่
เดี๋ยวรอ
มันก็ไม่เยอะนะครับ
ครับก็อยู่แค่ตรงกลางๆตัวนะฮะ
ช่วงอ๋อ
โอเคตอนนี้เราก็ได้ทั้งหมดประมาณ28วันนี้28บางทีก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับพี่ศักดิ์ครับวันนี้มีทั้งหมด28ก้างนะครับที่อยู่บนนี้ที่ผมดึงออกมาได้
ทุกครั้งนี่นับตลอดเลยไหมครับ
นับครับผมเพราะว่าไม่มีอะไรทำครับ
นับ
เป็นงานอดิเรก ดึง
คิวก็เยอะยังมีเวลาไปนั่งนับก้าง
ครับ
โอเคเรามาต่อด้วยคราวนี้เราก็จะเอาหนังเขาออก นะครับแล้วก็จับมีที่ให้เราจับหน่อยหนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยว อาจจะมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็เอามีดค่อยๆสไลด์นะครับ พอหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ดึง นะครับ
อือหือ
เราก็ จะ นำปลานะครับ มาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ
หน้าตาดูดีน่าทานมากเลยครับเชฟ
ใช่
ครับผม
แต่เมื่อกี้ผมเห็นปลาแซลมอนไซส์6กิโล แล้วเชฟให้ผมทานแค่เนี้ยครับ
โอ้โหให้กินทั้งครึ่งตัวเลยต้องไม่กินหมดเลย
อ๋อ เยอะกว่านี้อันนี้คือ
คุณจะข้องใจไปทำไม
<laughs> ก็เห็นยกมา
ที่เอาไปนะเชฟแอบเอาไปเก็บกลับบ้านนะ
อ๋อ เอาในรายการคือแค่นี้
นั่นน่ะนี่ทำไมเชฟทำอย่างเงี้ยเชฟ
ครับ
ไม่ที่จะ หม้อใหญ่ไม่พอ
อ๋อใหญ่เหรอ
แซวแซวแซว
ครับตอนนี้เราก็จะหั่นเป็นแบบว่า เขาเรียก bite size ก็คือพอ
พอดีคำ
ใช่
อืม
โอเคตอนนี้เราได้เนื้อปลาแล้วนะครับเอาผักเอาใส่ชามเลยผมก็จะเริ่มมา
ครับ
ทำ อาหารของเราจานนี้
เริ่มต้นเชฟจะทำขั้นตอนไหนก่อน
จะมาปอกลูกรักบี้ของเราก่อน
หัวปลี
หัวปลี
หัวปลีใช่ครับ
ปลอกหัวปลีก่อน
เชฟ เด็กๆที่ไม่เคยเห็นนะเดี๋ยวเราจะได้เห็นวิธีการปลอกหัวปลี
ครับ โอเคมาเดี๋ยวขอพี่แจ๊คขอน้ำ
ครับ
จะมาใส่แช่ลงไปในกะละมังได้เลยครับผม
อ๋อในนี้นะ
ผ่าเขาแล้วออกมาแล้วนะครับผ่าโคนเขาออกหลังจากนั้นแล้วเราก็ผ่าครึ่งอีกทีหนึ่ง
อ่ะครึ่งไปเลย
ครับ
อ่า
นะครับส่วนนี้ก็จะเห็นว่าเขาจะสีขาวแต่เขาก็จะเปลี่ยนสีโดยทันทีเลยถ้าสมมุติเขาเริ่มโดนอากาศนะครับมันก็จะครับ
ทิ้งไว้นานโดนอากาศ
ก็จะออกซิไดซ์นะครับ
อ๋อ
ก็คือทำให้เขาสีเปลี่ยน
ช้ำๆคล้ำๆหน่อย
ใช่สีเปลี่ยนแล้วก็
อุ้ย
เชฟก็จะทำด้วยวิธีการ
ผ่ามะนาว
ทามะนาวเลยอะครับ
นะครับ ครับผมครับผมแล้วก็แช่ไว้ในน้ำ
แช่
อ๋อใช่
นี้เขาจะได้ไม่เปลี่ยนสี
ด้วย
อ๋อ
ครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเทคนิคง่ายๆนะครับ พอหลังจากนั้นนะครับเราก็จะค่อนข้างที่จะเหนียวเราไม่กินกัน
เปลือกนอกที่สี
ครับ ครับ สีแดงใช่ใช่ครับผม
ม่วงๆชมพูชมพูแดงๆนี่คือไม่กิน
ครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาแกนกลางออก หลังจากนั้นแล้วก็
เฮ้ย
นำ
อ๋อ
เกสรออกนะครับ
เพิ่งเคยเห็นตอนแบบใช้มีดปอกนะ
น่า พี่ก็
เพราะว่าปกติผมก็ดึงออกอย่างเดียว
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ผมทำให้คุณผู้ชมดูนะครับก็มี
มีเทคนิคมากมายนะครับ
ส่วนหนึ่งที่เราทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า
อ๋อเตรียมไว้แล้ว
ในนี้ก็จะมีทั้งหยวกกล้วยนะครับ จะมีทั้งหัวปีอยู่ด้วยโอเคมาขั้นตอนต่อไปครับเดี๋ยวเราจะใช้กะทิครับ
กะทินะครับ
กะทิ
แล้วก็ขอน้ำเปล่า1ขวดครับ
น้ำเปล่า
น้ำดื่ม
น้ำดื่มตราสถานีรักโลกนะครับ
ก็เดี๋ยวเรามาคั้นมะนาวกันครับเดี๋ยวฝากขอน้ำมะนาวนะครับหมดเลยครับ
คั้นมะนาว ครับ
นี่ครับตอนนี้ผมก็หั่นส่วนปลายทิ้งนะครับของตะไคร้แล้วก็ข่านะครับเอาเปลือกออกนะครับแล้วเราก็จะนำมาสไลด์อีกทีนึงเพื่อต้องการที่จะนำไปต้ม
ทางเชฟดูโอเคดีนะครับทางนี้คือเปียกกันหมดแล้วครับ
ครับ
มะนาวกระเด็น
<laughs> นะครับต่อมาผมก็จะมาทุบ ตะไคร้นะครับเพื่อต้องการที่จะนำไปใส่ให้ได้กลิ่นหอม
ให้กลิ่นออก
ครับ ก็อาจจะให้ ช่วยเชฟหน่อยนึง
ทำอะไรครับเชฟว่ามาเลยครับ
ตำพริกมาสัก
ฮะ
5 เม็ดครับผม
ตำพริก
พริก 5 เม็ด
ตำหยาบๆคือตำไปด่าไปด้วย ไม่ได้เดี๋ยว on air ไม่ได้ไม่ดี
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัวนะครับ ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราฉลากทองนะครับ น้ำส้มสายชูตราฉลากทองครับ
เราก็จะมีความเปรี้ยวนะครับ ส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเดียวจะเป็นตัวนี้ครับก็คือน้ำปลา1ส่วนนะครับ ตัวนี้เราก็มาทำเป็นพริกน้ำปลา
เหรอครับ
เราจิ้มเราจิ้ม
<laughs> เหรอเชฟ อุตส่าห์แบบ
ทีนี้ ทีนี้ไปโผล่พริกน้ำปลาเฉยเลย
<laughs>
ส่วนที่เราหั่นไว้ก็มีทั้งหยวกกล้วยหัวปี
ครับ
ส่วนนี้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึง
เร็วหมายถึงสุกเร็ว
ก็สุกเร็วครับผม
แซลมอนนี่ใส่สุดท้าย
ใช่ครับ
ทำไมคุณห่วงอะครับ
ใช่ครับ
ห่วงกลัวเชฟลืม
มันมีน้อยด้วย
กลัวเชฟลืม
กลัวเชฟลืม
ตามอายุตามวัย
เฮ้ย
อันนี้เกือบจะประมาณ 3-4 ขีดเกือบครึ่งโลนะครับ
อ๋อ
นี่เยอะแล้ว
อ่า
เยอะนะครับ
เยอะแล้ว
ถ้าเป็นดาราสาวๆมานะมันจะเยอะกว่านี้
ผมว่าให้จริงๆให้
อ๋อ มาตรฐานแบบนี้เลย
ครึ่งตัวเลย
ชัดเจน
ใช่ใช่อ่า
ครึ่งตัวครับเอากลับบ้านด้วย
โอ้โห
อ่า
แต่ถ้าเป็นผู้ชายมาปุ๊บแค่นี้
พี่แจ็คบอกว่านิดเดียวพอไม่ต้องเยอะ
พี่แซคเหรอ
ชิมให้ชิมได้เลย
ไม่ใช่เชฟเอียนเหรอ
กลับมาพี่แซ็กแล้วนะ
มาพี่ได้ยังไงเนี่ย
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับขั้นตอนการทำแซลมอนกะทิหอมที่ตอนนี้ทั้งหัวปลีและหยวกกล้วย เชฟก็ได้ใส่ลงไปต้มเพื่อต้องการให้กลิ่นกะทิซึมทั่วทั้งชิ้น และรอแค่สุกเท่านั้น ที่สำคัญก่อนจะนำหัวปลีและหยวกกล้วยลงไปต้มกับกะทิ อย่าลืมนำไปแช่กับน้ำมะนาว เพื่อกันไม่ให้เขาเปลี่ยนสีทำให้ต้มออกมาแล้ว สีสวยน่ากินเลยล่ะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่เพื่อรอหัวปลีและหยวกกล้วยสุกสักครู่เดียวเท่านั้น แล้วเดี๋ยวจะกลับมาชมขั้นตอนต่อไปของเมนูนี้สักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
กลับมาชมกันต่อในเบรกนี้กับเมนูแซลมอนกะทิหอมที่ตอนนี้ผักทุกอย่างสุกได้ที่แล้ว เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายที่จะใส่แซลมอนลงไปต้มกับกะทินั่นเอง ฉะนั้นตอนนี้เราจะกลับไปดูขั้นตอนนี้กันครับ ว่าเชฟเอียนจะมีเทคนิคอย่างไร ให้เนื้อแซลมอนไม่เละแต่แซลมอนยังคงสุกเด้งน่ากินไปชมกันเลยครับ
นะครับตอนนี้ก็ต้มกะทิหอมของเราเดือดแล้วนะครับ
เดือดแล้ว
ผมก็จะใส่ผักกูดลงไป ต่อด้วยแซลมอน
วัตถุดิบของเรา
อ่า
ของเรานะครับที่เรา
ปลาแซลมอน
หั่นไว้ นะครับ
วางแบบกระจายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่แจ๊คครับผม
ไม่เทพรวดลงไป
ครับ
เหมือนอัก
ใช่ครับ
ถ้าทำเองอักจะเทพรวด
ก็กำลังจะบอกว่าวันนั้นคือเททุกอย่างรวมกันแล้วก็กิน
อ่า
ครับ
วันนี้ผมก็จะ รอให้เขาเดือด นะครับ
อ๋อ
เติมที่น้ำปลาน้ำมะนาวนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ
นี่เรากำลังดูต้มกะทิหัวปลีหยวกกล้วยอยู่นะครับแต่ว่าใช้แซลมอน
ครับ
คุณภาพจากนอร์เวย์แล้วดูดิดูดิตักขึ้นมา ว้าว นี่เข้าป่าทำแบบนี้ได้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับแต่เนี่ยกำลังคิดอยู่ว่า
อ่า
ถ้ามีเมนูนี้ในป่าเนี่ยดีมากแต่พอดู
อ่า
process วิธีการทำแล้วเนี่ยผมพาเชฟไปด้วยง่ายกว่า
มาตอนนี้เราก็ใกล้ได้แล้วนะครับเราผมก็จะมีน้ำมันอันนี้เป็นน้ำมัน มีกลิ่นโหระพาหน่อยหนึ่งนะครับเป็นน้ำมันสีเขียว ใส่ลงไปในเครื่องปั่น
อ๋อผมจำได้เคยทำมา3 เดือนแล้วอ๋อมันยังอยู่ใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ครับเก็บเอาไว้ครับ
เก็บไว้สั่ง
แต่
อ๋อ
จริงๆแล้ว
ไม่ต้องทำใหม่
นี่ไง
ไม่แต่ก่อนนั้นที่3
เนี่ย
เดือนนี้เราทำอีกก่อนหน้านั้นอีกนั้นอีก
อ๋อ
นานกว่านั้นอีก
2เดือนนานกว่านั้นอีก
สรุปมันกินได้ใช่ไหมครับเนี่ย
อันใหม่แม่
อ๋อ
โอ้แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแซลมอนกะทิหอมให้กับอัคครับ
ครับ โอ้ โอ้เมนูพิชิตฝันของอัค
ขอบคุณครับ
อัครัฐครับโอ้โห
โอ้โห
สุดยอด
หน้าตาน่าทานมาก
และนี่ก็คือเมนูต้มกะทิระดับพรีเมียมที่ได้วัตถุดิบชั้นเลิศอย่างแซลมอนจากประเทศนอร์เวย์เป็นตัวชูโรงยกระดับเมนูบ้านๆให้หรูหรามากยิ่งขึ้นเคียงคู่มากับวัตถุดิบไทยอย่างหัวปลีหยวกกล้วยและผักกูดได้อย่างลงตัวเนื้อแซลมอนสุกกำลังดีมีความนุ่มความสดได้กลิ่นหอมของกะทิได้รสชาติเปรี้ยวหวานอย่างกลมกล่อมตัดกับความกรุบกรอบของผักไทยต่างๆด้วยแล้วถือเป็นต้มกะทิที่มี texture ที่หลากหลายในคำคำเดียวได้ดีจริงๆซึ่งรสชาติทั้งหมดจะพิชิตฝันอัค อัครัฐได้โดนใจขนาดไหนไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
อ่ะเอาเลยอ่ะ
ขออนุญาตนะครับผม
เวลาชิมของอักแล้วครับมาดูเลยครับ
นี่คืออะไรนี่หยวกกล้วยหัวปลี
อ่านี่ เติมน้ำให้ด้วย
อันนี้ร้อนๆเลย
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ร้อนโอ้เขาตักทุกอย่างเลยนะหัวปลีหยวกกล้วยแล้วก็แซลมอน
เอาเหลือผักกูดยังไม่ได้กินผักกูดเลย
ผักกูด
ครับ
รวมอยู่ในนี้ อ่า
ขออนุญาตนะครับผม
เต็มที่ โยยวนเต็มที่ก่อนกินได้เต็ม กลิ่นเป็นไงกลิ่น
ไม่ได้กินเลยเป็นหวัดอยู่ครับ
โอ้
หอมหอม ขอโทษครับเชฟ หอมหอมหอมครับหอมกะทิ กินผ่านแล้วต่อไปก็เป็น
อืม
เรากินแซลมอนก่อนเลย
อ่า
เพราะว่าเชฟให้กินน้อย
อ่า โอ้ ชิ้นพอดีคำนี่มันชิ้นโตเหมือนกันนะเนี่ย
ขออนุญาตครับ มันแบบ มันยังไม่โดนยังไม่รู้
ยังไม่โดนอีกเหรอ
ยังอธิบายไม่ถูกเลยครับเชฟแป๊บหนึ่งนะครับ
ยังไม่โดนอีก
อีกนิดนึงครับ
คุณนี่เรื่องเยอะเหมือนกันนะหลายคำแล้วนะเนี่ย
ฮะ หมายถึงผมเหรอ
อ่า
อ้าวครับ
<laughs>
อร่อยครับเชฟอร่อยมาก คือเนื้อปลาอย่างที่เชฟบอกมัน
อืม
ไม่แตก
อ่า
ไม่เละ
อ่า
แล้วก็นุ่มด้วยเป็นแซลมอนต้มที่ อร่อยหอม
อ่า
แล้วก็ texture ดีมาก
อ่า
สุดยอดครับเป็นเมนูที่ไม่คิดว่ามันจะ
อืม
combination กันได้ เพราะว่าปกติ ที่ไปทาน ตอนที่ไปเดินป่าเนี่ยก็จะเป็นวัตถุดิบง่ายๆครับเชฟ
นี่ไงนี่ไงถ้าใครอยากได้แซลมอนสดใหม่แล้วก็ตามที่อักพูดแบบนี้นะครับก็สังเกตสัญลักษณ์นี้เลยครับ Seafood from Norway ผู้ชมก็จะได้สัมผัสกับรสชาติของแซลมอนระดับพรีเมียมจากประเทศนอร์เวย์อร่อยระดับคุณภาพแบบนี้แน่นอนครับเอาละครับคุณได้วัตถุดิบที่สุดยอด
ครับ
สดใหม่พรีเมียมสุดฟิน
ครับ
นี้ทางรายการก็มีนี่เลยครับของที่ระลึกจาก Seafood from Norway
โอ้โ
โอ้
มอบให้คุณด้วย
ห
รับหน่อย
ขอบ อันนี้คือ6 โลตัวนั้นเหรอครับ
ก็ไปเปิดดูไหมเปิดดูไหม
<laughs>
<laughs> ครับขอบคุณครับ
ต้องแกะดูเลยแล้วกันมี6โล
อ่
เอ้ย
ตัวนั้นอยู่หรือเปล่า
า
แกะดูเลยนะครับ
แกะดูเลย
เฮ้ย ไหนขอดูด้วยขอดูด้วย
นี่ หมอน
หมอนนะ
เป็นหมอน seafood from Norway นะครับผม
อืม
ยังไม่หมดยังไม่หมด
หุ้ย
เฮ้ย
เจ้า6โลหรือเปล่า
ไม่6 โลมาจริงอ่ะ
อ่า
ยังไงยังไง
โห
โอ้โอ้
โห
โอ้ เจ้า6โลโอ้โห
6 โลมาจริง นี
โอ้โห
่
เป็นตุ๊กตาแซลมอนนะครับที่ระลึกจาก Seafood from Norway
ครับ ได้ ครับ ขอบพระคุณมากครับขอบคุณ
ให้คุณระลึก
ขอบคุณ
ครับ
ถึงแล้วก็
ครับ
ครับ
วันนี้คุณอักต้องตอบละว่าสิ่งที่คุณอักได้เนี่ย พิชิตฝันได้หรือเปล่า
เรียกว่า เกินฝันไปมากเลยครับ
เกินฝัน
เกินฝันไปมากเลยพอทานไปแล้วก็รู้สึกว่า นึกถึงเมนูที่ตอนไปเดินป่าครั้งนั้นทุกอย่างมันเหมือนกินมันไม่ใช่แค่กินอาหารนะครับมันกินเสร็จแล้วมันได้ความทรงจำตอนนั้นด้วยก็เลยขอบคุณมากครับ
ครับ อื ม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เชฟครับ
ครับผม
สิ่งที่เราทำกันอยู่ตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมทางบ้านอยากจะดูกันอีก
นะครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะเห็นวิธีนะครับแล้วก็มีขั้นตอนการทำ เข้าไปดูได้เลยที่ Facebook Fanpage ของ The Big Kitchen นะครับ
ครับ
แต่ถ้าสมมติอยากจะเห็นเรา3คนนะครับกำลังทำกันอยู่เลย
แบบเคลื่อนไหว
ครับ
ก็ดูย้อนหลังได้ทันทีครับที่ YouTube Channel ช่องสถานีรักโลกนะครับทันทีที่จบรายการก็มีให้ชมทันทีครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณอักนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
ที่มาร่วมรายการนะครับ
ยินดีมากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
และที่สำคัญเขาได้มีเมนูใหม่จานเดียวในโลกนะ
ครับ
อืม
และเชื่อว่าเที่ยงนี้หรือเย็นนี้คุณผู้ชมสามารถทำเมนูนี้ได้เลย
ใช่ครับ
ไม่ยาก
ง่ายมาก
ได้เลยครับ
นะครับยิ่งถ้าใครชอบอาหารพื้นบ้านอยู่แล้วเมนูต้มกะทิหยวกกล้วยทำเป็นกันอยู่แล้วเติมแซลมอนคุณภาพเข้าไปโดยสังเกตตราสัญลักษณ์
ครับ อืม
Seafood from Norway นี่เลยนะครับ
ครับผม
เอาละครับเราจะมาตามกันต่อนะครับว่าในวันเสาร์หน้า 9:30 นทาง Workpoint ช่อง 23 แห่งนี้ซุปตาท่านไหนจะมายืนอยู่ตรงกลางของเราและเขาหรือเธอจะมีเมนูพิชิตฝันอะไรครับวันนี้เรา3คนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต่อเลย
ขอบพระคุณครับ
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด
สำหรับใครที่ดูเมนูอักจบแล้วและอยากดูเมนูอื่นเพิ่มเติม กด subscribe ได้ที่ช่องสถานีรักโลกครับ